ทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวสิงสาราสัตว์ มีทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปดู จะมีไดโนเสาร์ ปลากระเบน แล้วก็มีแพะ มีอะไรด้วยนะครับ ขอโทษนะครับ วันนี้ผมเสียงแตกนิดนึง เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ นี่ ตัวนี้ก็คือหมานะครับ นี่เป็นพันธุ์มาจากบราซิลนะครับ นี่แมนิวูฟนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสัตว์ที่อยู่แถบประเทศบราซิลนะครับ นี่ โอ้ แรดนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นแรดขาวนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ นี่ ตัวนี้ลิงนะครับ โอ้ หน้าเหมือนจริงมากเลยครับทุกคน นี่ มีไดโนเสาร์พันธุ์เล็กด้วยนะครับ นี่ หางยาวมากนะครับ คล้ายๆ กะปอมเหมือนกันนะครับ นี่ทุกคน ตัวนี้ก็เป็นนกนะครับ นกเหยี่ยว นกอินทรีนี่แหละครับ นี่นะครับ หน้าเหมือนมากเลยครับ นี่ เหมือนอย่างกับแกะนะครับ ทุกคน นี่ มีหลายสายพันธุ์มากนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับ ทุกคน นี่กระพือปีกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ นี่ เหมือนจริงมากเลยนะครับ นี่แมว <laughs> ตัวแพงเหมือนกันนะครับ ตัวละ 400 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ นี่ เอลฟ์ก็มีนะครับ ทุกคน นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ โอ้โห นะครับ หน้าโหดเหมือนกันนะครับ นี่ปลากระเบนยักษ์นะครับ นี่ ตัวเล็กก็มีนะครับ ปลากระเบนทุกคน นี่ เหมือนจริงมากเลย นี่ตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ตัวนี้นั่งได้นะครับ นี่ลิงบาบูนนะครับ นี่นกเป็ดน้ำ จิงโจ้ก็มี หมีก็มีนะครับ นี่ ลิงก็มีนะครับ ทุกคน นี่ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ ลิงบาบูนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ กอริลลานะครับ นี่ โอ้ หมาป่านะครับ ต้นเฟิร์นก็มีนะครับ ทุกคน นี่ เหมือนจริงมากเลย ไก่งวงนะครับ นกกาน้ำนะครับ ทุกคน นี่นกกาน้ำก็มีนะครับ นี่ เท่มากเลยนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับทุกคน